ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆ พอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ เธอ กับฉัน ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สาย ไป ให้เวลากับใจ ได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความ มฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น เคยรักกันเบาๆ Yeah, yeah. บางเวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจถ้าลืมกันไปบางเวลาไม่เป็นใจ
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้นภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม นานมานานนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมา มีความหมาย ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา และนา ย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ฮัลโหลแล้วก็ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเสริมนะครับ จริงๆเป็นคลิป fail นะครับ เนื่องจากว่าเราลืมเปิดไมโครโฟนนะครับ จึง fail นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ขอฝากไว้หนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องมิตรภาพจากเกมนะครับ มิตรภาพจากเกมนะครับ เราสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเองนะครับ ขอเพียงความร่วมมือซึ่งกันและกันไม่ทะเลาะกันนะครับ ไม่ขัดใจกัน หรือว่า จะเป็นการ ไม่ทำในสิ่งที่เพื่อนห้าม ทำในสิ่งที่เพื่อน แป๊บนึงขอทบทวนกัน ครับ การไม่ทำในสิ่งที่เพื่อนห้าม นี่ก็จะเป็น ประโยชน์อีกหนึ่งอย่าง การคุยกันดีๆ ไม่พูดคำหยาบ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ สังสรรค์เฮฮานะครับ ก็ดูอย่างในคลิปนะครับ แทบไม่มีตีกันนะครับ อาจจะมีเกรียนบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างนิดหน่อย ก็ ขอเพียงแค่เข้าใจกันก็พอนะครับ ก็ ช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่โพสต์คลิปอะไรมากมายนะครับ เนื่องจากว่า เรายังไม่ได้ทำนะครับ <laughs> เอาง่ายๆครับ ก็ มาพูดเพียงแค่นี้ครับ ก็อยากฝากเรื่องมิตรภาพทางเกมหรือจากเกมนะครับ เพื่อนที่ดีนะครับ ก็ทำให้เหมือนกับเพื่อนจริงๆนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe นะครับ และใครมีเกมอะไรแนะนำให้แคสก็ ผมโพสต์ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ลิงก์ทวิตเตอร์ของรายการนะครับ ก็ ผมซึ้งนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้ว สวัสดีครับ